แม่หนูก็สามารถทำแบบลองบอร์ดได้เหมือนกัน
เอาลองดูเอาลองดูน้ำใจ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะว่าน้ำใจจะทำภารกิจ การเล่นสเก็ตบอร์ดได้หรือเปล่านะคะ
ไหลไปอ่ะ
ใช่ก็เหมือนอันเล็กนั่นแหละลูกแต่อันนี้มันจะสบายกว่า
เดินไปข้างหน้า
เออไม่ไป ไปได้แล้วนะคะนี่คือการเล่นของน้ำใจนะคะ
ไปอย่างเดียว
ภูผาภูผาลองดิลองสอนเพื่อนสิ
สอนเพื่อนหน่อยว่าเล่นยังไงลูก
อ๋อเป็นเซียนแล้วไม่ยอมสอนเพื่อนไม่ได้เนี่ยภูผา
หน้าขาไหน
นี่เราได้นักกีฬาว่าที่นักกีฬาทีมชาติในอนาคตนะคะมาสอนนะคะ
แล้วก็ ฝึกอะไรอย่างนี้ไป เนี่ยอะไรเงี้ย อะไร
ต้องต้องลองถลายไว้ก่อน
กินข้อง
อ๋อเหรอ
คล่องแล้วก็ค่อยขึ้น
เอาเหรอ
ซื้อแรกๆเขาก็ถลายถลายอยู่หน้าบ้านอะ
ถลายถลายถลาย
เอาเท่าไหร่จนคล่องเอาลองดูซิน้ำใจ น้ำใจไปรอบนึงแล้วกลับมาให้ชมพู่นะ
พอพอเริ่มคล่องแล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งขึ้น
เท้าต้องอยู่ตรงนั้นโอเคไปไป
เราคล่องแล้วบอก
นี่คือการเริ่มต้นนะคะ ของการเล่นสเก็ตบอร์ดของน้ำใจ <laughs>
ว่าอันนั้นไม่ได้แล้วล่ะน่าจะโดนโดนเหยียบ มันก็เลยดัง ลูกปืนแตกแล้วลูก ผ่าลูกปืนแตก
อ้าวคุณแตกเหรอ
ถอยลงมาอีกเท้าน่ะ เหมือนมันมีตำแหน่งบอกเท้าอยู่นะลูกเห็นไหม ลูกเห็นที่เขาบอกตำแหน่งวางเท้าเห็นไหม
เอาออกไม่ได้
เนี่ย ตรงนี้ จะอยู่ประมาณเนี้ย เห็นไหมมันจะอยู่ประมาณนี้ที่วางเท้าน่ะ
แล้วก็อันนั้น
แล้วเล่นน่ะ
เออ
นี่
อันหลังอันหลังมันก็จะอยู่โซนนี้เนี่ยเห็นไหมนี่นี่คือตำแหน่ง
ดู เวลาเล่นขาไปตรงนี้
นี่
ค่อยๆถลาย
โหนี่ครูฟีโน่ก็สอนน้องแล้วแล้วนี่หัวหัวนะหัวนะ
เนี่ยเตะที่ถนน เพราะล้อมันเล็กแล้วถนนมันมีหินนะคะแม่
หนูถนัดข้างซ้ายขึ้น
มันจะไม่นิ่ม
ใช่ไหม
เราซื้อมันล้อใหญ่
หนูไม่ให้ถนัดหนู
<laughs> ไปถึงไหนแล้วนี่น้ำใจ <laughs>
เป็นไง
เป็นไงล่ะผู้เอ้ยเป็นไง เป็นไง
เราคิดว่าข้างซ้ายเราถนัดกว่า
เนี่ยถลายไป
เอาข้างที่ถนัดดิ
ถลายอย่างแม่ถนัดซ้ายแม่ก็ถลายถลายจนกว่าแม่จะคล่องว้ายไปไปไป
ก็ต้องถ้าถนัดขวาก็ต้องเอาซ้าย